โอ้ยแล้วก็อย่าลืมต้อยไลค์แล้วก็อย่าลืมต้อยไลค์แล้วก็อย่าลืมต้อยไลค์นะอย่าลืมนะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YeaSayRuai
แกล้งมากเลยนะเนี่ยตัวเนี้ยโอ้โหเห็นยืนนิ่งมานานแล้วเนี่ยโอ้ยปีศาจปืนตัวนี้เห็นว่ามันโดนผนึกเอาไว้สินะอ๋อน่าแกล้งมากเลยว่าอยากแกล้งมากเลยอ่ะบักแตงโมก็ไม่อยู่ด้วยอ๋อ ไอตัวกวนไม่อยู่แล้วโอ้ว่าสามารถเล่นได้สบายๆเลยนะเนี่ยโอ้ขอแกล้งได้ไหมอ่ะโอ้อยากว่าอยากแกล้งมากเลยอ่ะโอ้อยากแกล้งอยากแกล้งโอ้ยปีศาจปืนตัวนี้แต่มันไม่ขยับเลยหรือไงนะโอ้ว่าไม่เห็นมันขยับแม้แต่มิลเดียวเลยอ่ะมันแปลกๆนะเนี่ยอย่างนี้ต้องเอาคาตานะแทง โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยโอ้ยหน่อยนะแกนี่กังฟูกังฟูนี่หัวโขกไง โอ้คอวัวหัก นี่เตะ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 เนี่ย
เฮ้ยหน่อยได้แกมาเตะฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะไปสิงร่างแกเดี๋ยวนี้แหละแล้วก็จะไปฆ่าเพื่อนแกให้หมดเลย
เลอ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 วันนี้ทอดไข่ดาวกินดีกว่านะโอ้ไข่ดาวน่ากินมากเลยอ่ะทอดไข่ดาวดีกว่านี่ทอดไข่ดาวอย่างนี้เดี๋ยวจะโชว์ skill เชฟไปดูนะทุกคนนี่ทอดไข่ดาวทอดไข่ดาวนี่ skill เชฟนี่โจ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 นี่พริกตะหลิวเป็นไงเก่งไหมล่ะนี่โจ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 นี่ไข่ไม่ตกได้ไข่ไม่ตกได้ ไข่ไม่ตก เอาอดกินไข่เลยโอ้ไข่ตกหมดแล้วโอ้เละตุ้มเป้เลยโมโหร้ายโมโหร้ายไม่ได้กินไข่ บักแตงโมใช่ไหมนี่คือบักแตงโมใช่ไหม เออใช่แล้วแหละไอ้เปิ้ลวันนี้ฉันทอดไข่ดาวนะแต่มันเละตุ้มเป๊ะหมดแล้วมันหกหมดเลยอะทำยังไงดีอะไอ้เปิ้ลเราคงต้องไปหาอาหารกินข้างนอกแล้วแหละ นายยิงฉันทำไมไอ้เปิ้ลฉันไม่ใช่ไอ้เปิ้ลหรอกนะฉันคือปีศาจปืนต่างหากเล่า ฉันยิงไล่ไอ้เปิ้ลมาจัดการแกโดยเฉพาะเลยนะ ChainsawMan นี่ยิงเลยยิงเลยยิงปืนออกจากหัวนี่ยิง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 นี่นี่นี่ยิงออกจากหัวนี่ยิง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 ไอ้หน่อยนะแกปีศาจปืนนี่แกฆ่าไอ้เปิ้ลอย่างนั้นเหรอเฮ้ยฉันโกรธมากเลยโกรธแค้นมากแกมาฆ่าไอ้เปิ้ลเพื่อนฉัน
ไอ้กายร่างแล้วสินะอย่างนี้ต้องยิงยิงแน่เจอปืนกลมันไงว่าเป็นปีศาจปืนนะไฟ
เย้ หน่อยนะแกอย่า
เจ็บมากเจ็บมาก
เฮ้ยอย่างนี้ต้องเจอท่าไม่ตายนี่ท่าไม่ตายนี่เอาหัวโขกนี่นี่เตะด้วยโอ้โหเกือบโดนไปแล้วฉันโอ้ย
แน่ยิงปืนเลย ไอ้อย่างนี้ต้องยิงอีกทีนึงไอ้นี่
อาจจะเวฟหลบได้
ยิงปืนอีกแล้ว ชิบหายแล้ว
อย่า
อย่าเข้ามานะเว้ย ยิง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 
เฮ้ยตายซะอย่า
นี่หัวโขกเลยนี่ถ้าไม่ตายอย่า
อย่านะอย่า เอามาคิมะนี่เธอมาทำอะไรที่นี่นะเฮ้ยพอดีว่าฉันจัดการไอ้เปิ้ลไปแล้วไอ้เปิ้ลมันโดนปีศาจปืนสิงนะ เฮ้ยนี่ไม่ใช่ความผิดฉันเลยนะไอ้เปิ้ลมันทำของมันเองเฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออฉันรู้แล้วล่ะนะนี่คือแผนของฉันเองนี่ตายซะตายซะ เออเจ็บมากเลยเออนี่เธอทำอะไรลงไปแต่ฉันเจ็บมากเลยนะรู้ไหม เฮ้ยให้มันรู้ดำรู้แดงกับอะไรพวกเนี้ยพวกเรามาตัดสินกันโอเคไหมที่สุสานน่ะเฮ้ยเรามาสู้กันให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยเข้ามาเลยบักแตงโมเฮ้ย1 ต่อ 1นะเข้าใจไหมมาคนเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวมาคิมะอย่าเพิ่งหนีฉันไปสิเฮ้ยรอฉันก่อนเฮ้ยอย่างนี้ต้องโดดตามไปแล้วเฮ้ยกระโดดเลยย่าเอ้ยนี่มาคิมะยังไม่มาอีกแล้วเนี่ยนี่ฉันรอตั้งนานแล้วเนี่ยมาคิมะยังไม่มาเลยตั้ง1 ชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ยเฮ้ยถ้าไม่มาฉันจะกลับบ้านแล้วนะ เฮ้ยมาคิมะโห1 ต่อ 1จริงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยน่าจะจริงนะมาคิมะเป็นคนตรงกับคำพูดอยู่แล้วนี่นา
นี่มาแล้วจ้าบักแตงโมมาแล้วจ้า1 ต่อ 1นะจ้านี่ทีละคนก็ได้จ้ามาแล้วจ้าบักแตงโมจ้า2 โล 100จ้าไม่ใช่
เฮ้ยโดนแบบเข้มๆเฮ้ยโดนแบบเข้มๆมาแล้วครับเข้มๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาวุธของฉันตกไปแขนขาดด้วยโอ้โหไม่เข้มแล้วไม่เข้ม
เฮ้ยมาคิมะนี่เธอเหลี่ยมใช่นี่นาเฮ้ยไหนบอก1 ต่อ 1ยังไงล่ะเฮ้ยไม่ใช่แล้วอย่างงี้เฮ้ยอย่างงี้มันแบบลุมกันชัดเลยหมาหมูแล้วอย่างเงี้ยเฮ้ยหมาหมูมันหมาหมู
ฉันสู้เธอไม่ได้หรอกนะบักแตงโมเพราะฉะนั้นฉันจะต้องลุมยังไงล่ะฉันแพ้เธอแน่ถ้าฉันสู้กับเธอตรงๆแน่ <laughs> ฉันก็เลยเรียกเพื่อนมาลุมยังไงล่ะเอาล่ะเพื่อนๆจัดการมันได้เลยจัดการมันเลยเพื่อนๆ
ครั้งนี้แกเสร็จฉันละบักแตงโมฉันฟื้นจากความตายมาแก้แค้นแกแกเตรียมตัวตายซะเอาล่ะซอมบี้ผู้หิวโหยจัดการบักแตงโมได้เลยกินมันเลย <laughs> รุมมันเลยกินมันให้หมด
เอาอย่านะ <laughs> อย่าเข้ามานะเว้ย <laughs> ซอมบี้เอ้ยอย่ากัดนะอย่ากัดนะโอ้โหฟันน่ากลัวมากเฮ้ยน่ากลัวกับฉันอีกอย่าเข้ามา <laughs>
ในที่สุดบักแตงโมก็
โอ้ my god
ตายแล้ว ฉันโดนกัด
โอ้ยพอแล้วนะตัวจะขาดแล้ว <laughs> ไม่หยุดเลย
โอ้ยตามแผนเลยคาตานาแมนเดี๋ยวฉันจะจัดการเองนะที่เหลือเดี๋ยวฉันจะชาปนกิจให้หมดเลยขอบคุณมากคาตานาแมนงั้นฉันจะจัดการพวกมันให้หมดเลยนะนี่เผาเลยเผาโอ้ยกลิ่นหอมมากเลยโอ้ยเผาเผาเผาโอ้ยวากิววากิวมาแล้วครับเอา medium rare ไหมครับ medium rare ก็มีนะครับนี่ครับ grill นะครับนี่ครับ grill ให้หมดเลยนี่ grill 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 เย่
เฮ้ยหน่อยนะแกตายซะอย่าเลื่อยปีศาจของฉันลุยเลยอย่า ไอ้นี่ใครวะเนี่ย
เฮ้ยฉันไม่ได้เดี๋ยวเบียดฉันเหรอ
ไม่ทันฟันเลย
นี่ตายซะตายซะนี่ยิงเลยยิงเลย
โดนยิงแล้ว
ตายแล้ว ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าประมาทมันนะ โอ้ยขอโทษทีไม่ได้ตั้งใจเผาเผาเลยเฮ้ยเผาไปพบกันเลยจังหวะนี้แหละเฮ้ยยอ
หน่อยนะแกปีศาจปืนไฟตายซะ
ไม่นะ
อย่า
ไม่ไม่อย่าเข้ามา
นี่เอาไปกินนี่ปืนไฟแมนนี่จ้านี่โขกเลยโขกให้หมดตายหมดจ้า เหลือแต่ครึ่งตัวเลยฉัน นี่มันยังเหลืออีกกี่ตัวเนี่ยเธอจัดการมาไปกี่ตัวแล้วเนี่ยโอ้โห รู้สึกว่ามันจะไม่ลดลงไปเลยแล้วเนี่ยโอ้
ว่าไงเจ๊เดอะลิงไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะเจ๊โอ้ไม่ได้มาหาเจ๊ตั้งนานเลยอันเนี่ยไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยบักแตงโมเอ้ยอย่างนี้ก็ต้องระเบิดมาแล้วบรูมในความรักแห่งความระเบิดนี่พลังแห่งความรักนี่เอาไปกินแซ่นี่แอบน้อยใจฉันไปหาไอ้นี่เหรอ power อย่างนั้นเหรอเอ้ยไม่ได้เลยนะแอบไปหามาคิมะด้วยไม่ได้
หน่อยแน่มาคิมะนี่เธอขี้โกงนี่นาเฮ้ยอย่างนี้เธอต้องโดนเลื่อยถึงฉันฟันแล้วแน่เอาเลื่อยฉันไปกินซะแน่แน่มาคิมะตายซะย่านี่ตัดหัวขาดเลยนี่ตัดหัวขาดย่านี่มันอ่านมันเล่นกับจิตใจฉันนี่ตายซะ
เอ้ ยเจ็บมาก เอ้ โอ้ตามแผนเลยสินะครับคุณมาคิมะได้เลยครับเดี๋ยวจัดให้มาแล้วนี่ครับนี่บริการดูนัดฟรีถึงที่เลยครับคุณมาคิมะเอ้ยขอบคุณที่ใช้บริการอสูรของเรานะครับคุณมาคิมะติดต่อได้เสมอเลยนะครับคุณมาคิมะนี่ครับโปจิตะของคุณเอาไปเลยครับผมบริการโดนัทฟรีคุงขอบคุณที่เอาโปจิตะมาให้ฉันนะเจ๊ขอบคุณมากนี่ไหนขอหน่อย
โอ้ขอบคุณมากเลยนะจ้าคาสะ
เลื่อยตัดมือเลื่อยตัดมือไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียกเอามาเร็วในที่สุดก็ได้โปจิตามาแล้วหรือ ChainsawMan นั่นเองโอ้ ChainsawMan ของฉันในที่สุดก็ได้เจอมาแล้วขอบคุณมากเลยนะโอ้สุดยอดไปเลยนี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเธอเป็นหัวใจ
มาคิมาฉันอยู่ทางนี้นี่เอานี่ไปกินซะเลื่อยของฉันอย่านี่ตัดตัวขาดเลยตัดตัวขาดอย่าโอ้โหแขนขาดอย่างเดียวแล้วเนี่ยโอ้โหโคตรอิดเลยเนี่ยมาคิมาโอ้มี healing factor เลยไงปจิตาจะมาช่วยแล้วนะปจิตาเฮ้ยปจิตาฉันอยู่แน่ปจิตาเฮ้ยในที่สุดนายก็กลับมาหาฉันแล้วปจิตาเพื่อนรักนี่
มาแล้วครับเจ้านายมาแล้วครับเจ้านายนี่เข้าร่างเจ้านายเลยทีเดียว
โอ้ไม่เป็นไรนี่หว่าโอ้ดีมากปจิตากลับมาเป็นหัวใจของฉันแล้วดีมากเลยปจิตาเพื่อนรักไปสู้กันเลยปจิตาไม่นะ
เฮ้ยหน่อยนะแกมาฆ่าคุณมาคิมาอย่างนั้นเหรอตายซะอย่าไวฟูของฉันไม่
เหม็นตีนเหม็นตีนมากแรงตีนมากหรือเปล่าเนี่ย เหม็นตีนมากเลยอ่ะหน่อยนะแกจิงเซโมตายซะนี่เอาไปกินนี่
เหี้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
วืดวืดวืดไอ้แซ่ของฉันวืดไม่เป็นไรนี่ฉันอึดเหมือนกันนะเว้ยเห็นแบบนี้นี่เอาหัวโขกเลยนี่เอาตัวโขกนี่เอาแซ่ไปกินซะนี่แซ่ของฉันดึงขึ้นมานี่เอาไปกินซะนี่ถ้าเตะปีศาจเอาไปกินซะ
อ้า ว โอ้อย่านะอย่า มาเตะฉันแล้วมาเตะฉันแล้ว
นี่แล้วก็เควียงเหวียงอย่างงี้เอาไปกินซะนี่เหวียงเหวียงเลยเหวียงนี่แซ่นี่เตะตัวขาดเลยนี่เป็นไง
โอ้โหมีหลายกระบวนท่าจริงๆเลย โอ้มาได้แค่นี้อย่างนั้นเหรอเนี่ยโอ้ตัวขาดหมดเลย เฮ้ยแต่ฉันจะไม่ยอมแพ้หรอกนะเฮ้ยเพื่อความฝันของฉันแล้วก็โปจิตาไอ้แปลงร่างอย่า
เอ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะไรก็เอามีจิ้มหน่อยดิจิ้มจิ้มจิ้มโอ้ยตัวอะไรอะไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย
เฮ้ยจัดการไปเลยหอกแมนจัดการมัน
เฮ้ยหน่อยนะแกมาฆ่าคุณมาคิมานี่แทงแทงแทง โอ้ไม่นะไม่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 
เฮ้ยต่อไปก็ตาฉันละนะเอานี่ไปกินซะย่าลูกเตะปีศาจเย่เลื่อยปีศาจ4
โอ้ ยาก ฉันไม่ยอมหรอก
อันเอาไปกินจัดการพวกสองตัวนั่นก่อนเลยย่า
เอาละนะ
นี่เลื่อยตายหมดซะตายหมดย่านี่ตัดเลย
เอ้ย อย่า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 
ไม่เหรอ
ตัดขาด้วยนี่ตัดหน้าตัดหัวย่านี่ค่อยๆแล่ค่อยๆแล่นี่เป็นซาชิมิเอาไปกินซะย่า
ไม่บอกเหมือนกันนี่หว่าแกนะ เฮ้ยนี่ฉันแอคแล้วเนี่ยเฮ้ยมาสู้กับฉัน เฮ้ยตายซะย่า แขนขาดชิบหายแล้วไม่
ตอนนี้แหละโปจิตาย่า
โอ้มาได้แค่นี้เองอย่างนั้นเหรอเนี่ย
โอ้บักแตงโมนี่เธอเก่งมากเลยนะเนี่ยสามารถเอาชนะเพื่อนฉันได้ด้วยนี่ตายซะ
ไม่เจ็บแล้วจะไม่เจ็บแล้ว
นี่เจอพลังระเบิดของฉัน เดี๋ยวไฟไหม้แล้วไฟไหม
เฮ้ยลาก่อนนะกิ๊กเก่าของฉันลาก่อนนะเฮ้ยเจอท่าไม่ตายย่าไว้เจอกันนะ
้
ขอกินหน่อยขอกินหน่อยงับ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  ตายซะย่านี่เรื่อยเรื่อยตัดเลยเรื่อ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 ยย่า ตายหมดเลยตายย่าตัดระเบิดตัดระเบิดย่า
โอ้วันนี้ฉันซื้อเบอร์เกอร์มาด้วยเนี่ยโอ้บักแตงโมยังไม่มาเลยเหรอเนี่ยจะกินเบอร์เกอร์แล้วนะ เอ้ยเบอร์เกอร์น่ากินมากเลยขอกินเบอร์เกอร์ก่อนนะเฮ้ยเบอร์เกอร์น่าอร่อยอร่อยจังเลยเอ้ยบักแตงโมไม่มาฉันจะกินแล้วนะอุ้ยหอมมากหอม
Hamburger, hamburger.
เอ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยเอ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเอ้ยอย่าบอกนะว่าบักแตงโมนะอุ้ยน่าสุดยอดเหรอเนี่ยโหมาเลยนี่ฉันเอาเบอร์เกอร์มาให้เธอแล้วนะอุ้ยฉันชอบมากเลยสเปคแบบเนี้ยโอ้ยเอาไปเลยเบอร์เกอร์
งั้นไม่เกรงใจแล้วนะงำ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 อร่อยมากเลยอร่อยมากงำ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 กินมากเกินไปเหรอเนี่ยวันนี้ ยิ้มแล้ว วันนี้กินมากเกินไปหน่อยอ่ะ กินแต่พวกลูกผสมหมดเลยอ่ะวันนี้
โอ้บักแตงโมดูท่าจะชอบเบอร์เกอร์มากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวต้องซื้อให้อีกแล้ว